เดี๋ยวเรามาแกะยางลบที่เป็นรูปหมีกันนะคะ จะได้ลองดูว่าอันนี้คือเป็นแบบที่เตรียมมาแล้วเนาะ อันนี้คือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ คือการลอกลาย แต่ว่า นี่ค่ะ วิธี วาดตัวหัวหมี ค่ะวาดหัวหมี นี่ค่ะ เป็นรูปหมี แล้ว นี้ก่อนที่เราจะทำเนี่ย จริงๆตัวนี้สำคัญมากเลย ตัวน้ำยาตัวขวดเนี้ยค่ะ คือจะชอบใช้ อันนี้ใช้ยางลบญี่ปุ่นนะคะ ก็จะชอบเช็ดก่อน เช็ดเพื่อบางทีมันจะมีแป้งติดอยู่ที่ยางลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเช็ดก่อน ก่อนที่จะทาบลายแล้วเหมือนว่าให้มันหนืดๆนิดนึง นี้เราลองทาบลายดูนะคะ ก็ลองขูดตัวลาย เหมือนเดิม มันก็จะทำให้ดินสอติดชัดด้วย นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเนาะ นี่ค่ะ แกะตัวตาหมีก่อน ต้องระวังเลย เพราะว่าถ้าตาหลุดแบบที่เคยบอก เราก็ต้องเริ่มทำใหม่ นะคะ มันจะเป็น อะไรที่ลุ้นมากกับเรื่องหน้าตาของ ตุ๊กตาเวลาเราแกะ แล้วก็นี่ค่ะ ตัวจมูกปากหมีเนาะ ตัวมีดอะค่ะ ที่เราตัดไปเนี่ย เราจะต้องรู้ว่า ความลึกของมันประมาณไหนของตัวใบมีดอะค่ะ ทีนี้เราจะมาแกะตัวลายหมี อันนี้คือการแกะแบบโปร่งนะคะ ก็คือเดี๋ยวเวลานั้นมันก็จะมีแต่ลายเส้น นะคะ อันนี้ก็คือแกะหูหมีก่อน นี่ค่ะ แกะมาโค้งตามหูหมี ก็มาที่ใบหน้า แล้วก็มันจะมาบรรจบที่รอยเดิม อย่างนี้นะคะ เราจะค่อยๆแซะออกมา นี่ค่ะ ก็จะค่อยๆบีบ มันก็จะเป็นหน้าตาหมีแบบนี้ นี้เราก็ค่อยๆมาเก็บตอนหลังนิดนึง เพื่อให้มันสวยงาม ตัดแต่งตัวข้างในค่ะ ให้มันสวยงาม แล้วก็จะได้หน้าตาหมีมาเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาตัดขอบด้านนอกที่เป็นตัวขอบหัวหมีนะคะ นี่ค่ะ ตัวยางลบญี่ปุ่นจะค่อนข้างหนาแล้วก็แกะง่าย ไม่ต้องลงน้ำหนักมือมาก แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นวิธีแกะตัวตุ๊กตา ทีนี้เราก็จะมาตัดขอบเหมือนเดิมค่ะ ขนาดความหนามันประมาณนี้เราก็ตัดประมาณนี้ เพื่อให้ตัวลายที่เราแกะมันนูน เวลาเราปั๊มหมึกจะได้ไม่ไปโดนตัวข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนยางลบที่เราไม่เอา ก็จะตัดออกมาเป็นแบบนี้ นี่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาปั๊มเทสกัน ถ้ามียางลบนวดก็ลอง stamp ดูเพื่อเก็บไอตัว ขี้ยางลบเนาะที่มันอยู่ด้านในอะค่ะ เดี๋ยวเรามาปั๊มตัว test หมีกันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบโปร่งนะคะ ก็คือปั๊มที่ตัวหน้าหมีของเรา หมึกก็จะติดที่ตัว ตาจมูก แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ตัวปั๊มมา จริงๆเอาไปทำแบบปั๊มพวกลายกระดาษห่อของขวัญอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักนะ เนี่ยค่ะ ก็จะเล่นลวดลาย เป็นของเราเอง เสร็จเรียบร้อยค่ะ